ເບິ່ງເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ອັນນີ້ກໍຄືເສັ້ນທາງເນາະທີ່ໄປບ້ານຜາດຳເນາະ ເສັ້ນທາງກັນດານຫຼາຍທຸກຄົນ ຕອນນີ້ບ່າວພອນວິໄລກໍໄດ້ລົງເນາະ ລົງຍ່າງເອົາທຸກຄົນ ຄັນຊິຂຶ້ນລົດແມ່ກໍຄືວ່າແຫຼະ ກໍມັນມີຄວາມສ່ຽງຫຼາຍກໍເປັນຕາຢ້ານແນ່ເນາະ ກໍເລີຍໄດ້ລົງຍ່າງເອົາ ໂອ້ ທາງກັນດານຫຼາຍທຸກຄົນ ມີຫຼາຍບ່ອນຫຼາຍແຫ່ງເນາະ ທີ່ເມືອງເມິງເນາະ ແຂວງບໍ່ແກ້ວ ເສັ້ນທາງຍັງກັນດານຫຼາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ ໄປພຸ້ນແຫຼະນີ້ ອັນນີ້ກໍຄືສວນຢາງພາລາ ໜ້າຈະເປັນບໍລິສັດຂອງຄົນຈີນເນາະທຸກຄົນເນາະ ມານີ້ປະມານ ສາມສີ່ ກິໂລເລີຍໄດ້ທຸກຄົນເນາະ ກໍຍັງເຫັນສວນຢາງພາລາເປັນສອງສາມປ້ອມພູຢູ່ເນາະ ນີ້ເສັ້ນທາງຕົວນີ້ກໍເສັ້ນທາງລະຫວ່າງເມືອງເມິງແຂວງບໍ່ແກ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ກຳລັງຊິໄປບ້ານຜາດຳເນາະ ເສັ້ນທາງກັນດານຫຼາຍສຳລັບແຂວງບໍ່ແກ້ວຂອງພວກເຮົາເນາະ ບ່າວພອນວິໄລທົ່ວແຂວງບໍ່ແກ້ວໃກ້ຊິທົ່ວແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າລະຫວ່າງເສັ້ນທາງນີ້ໂອ້ຍັງຫຍຸ້ງໆຍາກໆຫຼາຍ ການໄປມາຫາສູ່ໂດຍບໍ່ມີຄວາມສະດວກເນາະທຸກຄົນເນາະ ເຖິງຢ່າງໃດກໍຂໍຝາກນຳບັນດາທ່ານເນາະທຸກຄົນ ຄ່ອຍໄປຄ່ອຍມາເດີ້ ການຂັບລົດຂັບລາງມີສະຕິລະວັງຕົວເດ້ເນາະ ນີ້ แต่การลงการลงเนาะรถเนาะ
เอาเบียกมือขึ้นไปต้องวางเหยียบมือนะ แต่มันเห็นแล้ว
แน่เนาะทุกคนเนาะ มันก็เป็นอ่าทิวทัศน์ธรรมชาติแด่เนาะ มันก็เป็นตาสวยงามเนาะ อันนั้นก็จะเป็นยางพาราหมดเนาะ ทั่วป้อมภูนี่เนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเสียดายเสียดายแต่เส้นทางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เส้นทางตัวนี้มันบ่มีการอำนวยให้แก่พวกประชาชนเนาะ การทำมาหากินไปมาหาสู่ไปลาไปการขึ้นเหนือลงใต้มันจะบ่มีความสะดวกให้แก่ประชาชนไอ้น้องบ้านเมืองเฮาเนาะทุกคนเนาะ เส้นทางกันดารหลาย บ่าวพรวิไลก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ เส้นทางนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยเนาะ ลองทดลองมาลองเบิ่งว่ามันจะเป็นสภาพแนวใดดินฟ้าอากาศอยู่ทางนี้ระหว่างเส้นทางการไปมาหาสู่ชีวิตการเป็นอยู่ของบ้านเมืองของพวกเฮาอยู่ทางเมืองเมืองแขวงบ่แก้วเนาะ ว่าสิเป็นแนวใดก็ได้มาเยี่ยมยามทางนี้แล้วก็ถึงเส้นทางกันดารส่ำใดก็จะไปให้มันฮอดจอดถึงจนถึงจุดที่หมายที่ว่าพยายามทางแฟน เอฟ ซี เนาะ แล้วกับพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางนี้หลายคนหลายท่านก็ดีอกดีใจหลายที่ว่าได้มา ถึงว่าทางกันดารส่ำใดก็จะไปจนถึงจุดที่หมายเนาะ นี่ไปพูนพี่น้องเอ้ย นี่ใกล้สิฮอดบ้านประชาชนแล้วเนาะ ลงไปอันนี้ก็จะเป็นห้วยน้ำเนาะ แล้วก็ข้ามไปฝั่งนั้นก็จะเป็นบ้านประชาชนเนาะ เอาส่ำนี้ก็เด้อทุกคนเด้อเนาะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วขอเป็นมิตรแห่งใจให้บ่าวพรวิไลเนาะ ถ้าเราถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะ อ้าวขอขอบใจนำทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้จนจบเนาะ โอ้ยเมื่อยทุกคนเนาะ ย่างกันย่างตั้งแต่ตีนภูจนจำหัวภูหายใจจนสิบ่อิ่มละ ตายแล้ว รถกระคาบัดนี้ เส้นทางไปบ้านผาดำเด้อ เมืองเมืองเคียงบ่แก้วเนาะทุกคนเนาะยังเป็นเส้นทางกันดารหลายคันฝนตกนี่โอ้ยไปบ่ได้เลยเนาะทุกคนเนาะ โอ้ยตายเมื่อย นี่เด้อเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศที่ว่าเส้นทางไปบ้านผาดำเนาะ เมืองเมืองแขวงบ่อแก้วเนาะเส้นทางกันดารหลายตอนนี้รถขาเนาะ สองสามบอน สี่ห้าบอนแหละเนาะตั้งแต่ออกอยู่ตัวเมืองเมืองมาสิไปหาบ้านผาดำเนาะ ทุกคนฝนก็ตกแน่ฝนตกยุ่ยแน่เนาะ มันก็สถานที่นี้โอ้ยอมรับเลยเส้นทางกันดารที่สุดเลยเนาะ อยู่ที่แขวงบ่อแก้วเฮา หลายบ่อนหลายแห่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตั้งแต่พุ่นเนาะตั้งแต่เมืองผาอุดมมาหาเมืองเมืองปากทาเนาะเส้นทางกันดารที่สุดเลย เนาะพี่น้องเนาะ เอาส่ำนี้ก่อนเด้อบ่าวพรวิไลยูรถซอยเขาเจ้าก่อนเนาะแล้วถ้าเบิ่งคลิปตอนต่อไปเนาะเอา